นโยบาย ห้าสิบ เขต ห้าสิบ โรงพยาบาลของกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นนโยบายที่ต้องการให้ทั้ง ห้าสิบ เขตของกทม และก็เขตปริมณฑลเนี่ยทุกพื้นที่มีโรงพยาบาลขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียงระดับทุติยภูมิครบทุกทั้งพื้นที่นะครับ เพื่อสามารถตอบสนองความต้องการและการรับบริการของประชาชนได้อย่างทั่วถึงนะครับ ก็โรงพยาบาลราชวิถีสองนะครับผมก็ได้รับมอบหมายภารกิจจากกรมการแพทย์ให้ตอบสนองต่อนโยบาย ห้าสิบ เขต ห้าสิบ โรงพยาบาลนะครับ โดยได้รับภารกิจในการดูแลผู้ป่วยในเขตกรุงเทพเขตเหนือและเขตปทุมธานีซึ่งเป็นพื้นที่ติดกันนะครับ โดยเฉพาะในฝั่งกรุงเทพเขตเหนือหรือเขตดอนเมืองเนี่ยหลังจากที่โรงพยาบาลราชวิถีสองนะครับได้ทำการเปิดหอผู้ป่วยในจำนวน แปดสิบสี่ เตียงเนี่ยก็ทำให้จำนวนเตียงนะครับเพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ จากเดิมจำนวนเตียงอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด เตียงต่อประชากร หนึ่งพัน คนนะครับผมก็เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดหกสอง เตียงต่อประชากร หนึ่งพัน คนครับทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถเข้ามารับการบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพและเพียงพอมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นโรงพยาบาลราชวิถีสองได้ดำเนินการร่วมกันนะครับกับโรงพยาบาลใกล้เคียงเพื่อให้เกิดการส่งต่ออย่างมีประสิทธิภาพและสามารถรักษาผู้ป่วยได้ตรงตามศักยภาพของแต่ละโรงพยาบาล สำหรับการบริการในด้านอื่นๆนะครับโรงพยาบาลราชวิถีสองเนี่ยก็ยังมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขามากมายนะครับเพื่อให้สามารถรองรับผู้ป่วยในแต่ละโรคได้อย่างง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น ผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องเดินทางเข้าไปยังกรุงเทพชั้นในเพื่อรับการบริการนะครับลดภาระในการเดินทางและเราสามารถลดปัญหาความแออัดในโรงพยาบาลใหญ่ๆได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ สำหรับในแผนระยะสั้นนะครับผมโรงพยาบาลราชวิถีสองเนี่ยก็มีแผนที่จะเปิดการบริการเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนเรามีแผนที่จะเปิดหอผู้ป่วยในเพิ่มมากขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียงเปิดบริการศูนย์รับ refer ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรวมถึงเปิดบริการหอผู้ป่วย ไอ ซี ยู ที่เพิ่มมากขึ้นและเพิ่มจำนวนแพทย์แต่ละสาขาเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่ค่อนข้างมากประชาชนในพื้นที่ทั้งฝั่งกรุงเทพเขตเหนือและเขตดอนเมืองเนี่ยสามารถเข้ามารับการบริการทางการแพทย์ได้ง่ายสะดวกและก็รวดเร็วนะครับรวมถึงการรักษาเนี่ยก็เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ